สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ สุโขทัยนะครับ ร้านนี้ การันตีด้วยความอร่อยนะครับ น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนะครับร้านนี้ทุกโต๊ะก็ใช้น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนะครับ การันตีกว่า1ตลาด100 ปีนะครับ ตลาด เก่า เตาปูนนะครับพ.ศ. 2519 นะครับ ร้านนี้นะครับ เรามากับ
อันนี้รอบสองใช่ไหม
น่ารักมากวันนี้น้องพามา
รอนะครับรอก๋วยเตี๋ยวก่อน
รอก๋วยเตี๋ยว ทำไม
เชื่อไหมเชื่อไหมว่าปกติคนเยอะ
แล้วปกติที่บ้านกินน้ำปลาอะไรอ่ะ
กินพูดได้เหรอ
พูดได้
เมกาเชฟครับ
อ้าย หยอกหยอก ที่บ้านกินน้ำปลาอะไรจ๊ะ
อ๋อคนแบกกุ้งครับ
โดนนะจ๊ะ มีน้อง นี่ทุกโต๊ะเลยนะเห็นไหมคนแบกกุ้งทั้งนั้นเลย นะครับร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยครับเพราะว่าจริงๆยังไม่เคยมากินเลย
อืม
คือเป็นชื่อเสียงที่เลื่องลือปกติต้องบอกว่า คนเยอะเยอะแทบที่แบบว่าคือเราจะต้องรอนานอย่างต่ำๆก็10-15
อืม
นาทีจะได้เข้าร้านแต่ว่าวันนี้มาเร็ว ถือว่าเราได้กินดูคิวข้างนอก
แล้ว
ดูคิวข้างนอก
คิวเยอะมาก
คิวข้างนอกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าคนเยอะแล้วแบบเป็นก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกว่าไงก๋วยเตี๋ยวเก่าโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสไทยสูตรโบราณ
ใช่ครับ
วันนี้เราสั่งไปหลายอย่างเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง
คือใครมาเตาปูนก็ต้องมาที่นี่มันจะอยู่ในตลาดเตาปูนเลยนะครับคนเยอะมากจริงๆถ้ามาช่วงเที่ยงก็อาจจะต้องรอนานหน่อย
อืม อืม
แต่มารอดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยว
แล้วไปทำอะไรมาทำไมน่ารักจัง
ไม่ได้ทำอะไรครับก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนครับ
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้ครับ
อืม
ปกติก็ต้องสวดมนต์ครับตอนนอนก็ต้องสวดมนต์ตื่นเช้ามาก็ต้องสวดมนต์ครับ
แล้วอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ
อยู่คนเดียวไม่เหงาครับก็มีลูกค้าบ้างแขกรับเชิญบ้างแล้วแต่วัน
อ๋อนี่ก็ไปรับเชิญต่างจังหวัดบ่อยแล้วตอนนี้มีคอนเสิร์ตไหมเล่น
เดี๋ยวเขาเชื่อเดี๋ยวเขาเชื่อเดี๋ยวเขาเชื่อ
แล้วตอนนี้ได้ออกแบบงานรับเชิญงานแบบว่าถ่ายอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังอันนี้พูดถึงอะไรเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ถือ
เราใช้ดูแบบ
ต้องมาครับต้องมา
ต้องมาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะเดี๋ยวเราใช้ทุกคนดู ครับ
เนี่ยคือต้องบอกว่าที่นี่เขาสะอาดนะครับแม้แต่น้ำปลาเนี่ยดูครับปกติบางร้านนี่จะเป็นแบบเป็นคราบเป็นฟองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดูดิ
นี่คือสดสะอาดนะครับเครื่องปรุงเขาเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
อืม
จริง
ร้านนี้คือใช้แต่น้ำปลาตาคนแบกกุ้งแสดงว่าร้านนี้ต้องมั่นใจและประทับใจน้ำปลาตาคนแบกกุ้งมาก
ๆน้ำปลาแท้
ดูดิทุกคน ทุกโต๊ะนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเราแบบ นี่นะครับ ร้านนี้ใช้น้ำปลาตาคนแบกกุ้งมานานมากนะครับ อา
ดูนะครับว่าสังเกตว่าจากป้ายร้านคือเขาออกทีวีหลายช่องมาก
อืม โอ้โฮแต่ป้ายร้าน
ตลอดตะลุยตลาดเช้า เยอะ
เส้นแรกที่คุณลิ้มลองเส้นที่สองที่คุณไม่มีเป็นนี่นะครับ ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะครับรออีกนาน
เรามาถึงประมาณ15นาทีที่แล้วครับสั่งไปก็ยังไม่ได้เพราะว่าคือจริงๆคนเขาเยอะนะครับเยอะมากทั้งสั่งกลับบ้าน
ทั้งเนาะ
แล้วก็ทานที่ร้าน คือถ้าเรามา ช้ากว่านี้ประมาณ5นาทีก็คือไม่ได้ทานนะครับต้องไปรอคิวใหม่ รอให้โต๊ะอื่นอิ่มถึงจะได้นั่ง
อืม แล้วทำไมถามหน่อยแล้วทำไมบอสถึงไม่มีแฟนครับ
ยังไม่มีแฟนนะครับก็เพราะว่าตอนนี้
เน้น คือโฟกัสเรื่องงานใช่ไหม
โฟกัสเรื่องแขกรับเชิญมากกว่า
เรื่องอะไรนะ
แขกรับเชิญ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเขาเชื่อเดี๋ยวเขาเชื่อ
เออ นี่แล้วเราก็จะมีนี่ด้วยนะครับมีน้ำเก๊กฮวย
อ๋ออันนี้ด้วยนะขอโทษนะจ๊ะ300ก็เป็น534จ้า
มาแล้วครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นเนื้อหมูรวมนะครับเราสั่งเกาเหลาสั่งอะไรไปนะครับแล้วก็ อันนี้ของน้องบอสทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อู้น่ากินมาก เยอะมากเลยดูดิคน
พี่สั่งอะไรอ่ะ
พี่สั่งเกาเหลาไปครับ อุ้ยน่ากินมากเลย น้องบอสกินก่อนเลยครับ
รอครับ
ไม่ต้องรอเอาเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตอนน้องบอสทาน อุ้ยเกาเหลามาแล้วนี่
เขาไม่มีน้ำจิ้ม
อะไรนะ
เขาไม่มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาคงมากินกับอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูน้องบอสทานกันนะครับทุกคน
พริกเผาเผ็ดมาก
นี่กินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องใส่พริกเผาเนาะ
จริงๆถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยเราไม่ต้องปรุงอะไรเลยเราจะมาชิมว่าเราควรจะปรุงไหม
อืม
ชิม
อืม น้องบอสชิม
อร่อย
ไม่ต้องเติมเลยใช่ไหม
ชิม ไม่ต้องปรุง แต่ว่าจะติดหวานนิดนึง
ที่เหลือ
ติดหวาน
ติดหวานแต่บอสก็ต้องปรุงเติม
ใช่ครับสำหรับคนชอบหวานก็คือแบบอร่อยแต่ว่าเราจะใส่น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนี่ครับทำให้รสชาติอร่อยไม่ว่าจะเป็นอาหารจานไหนก็
อืม
ใส่พริกเผานะครับ เพิ่มความแซ่บ เพิ่มความเผ็ด เขาบอกอย่าใส่เยอะเพราะมันเผ็ดมาก
เดี๋ยวแสบ แสบท้อง
แล้วทีนี้ น้ำตาลเราไม่ต้องใส่ นี่
เครื่องปรุงเขา
ของเด็ดเขาอยู่ที่นี่ มันจะเป็นน้ำส้มที่ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นน้ำส้มที่แบบว่าเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่ เราไปใส่ช้อน จริงๆที่สูตรเขาอร่อยนะครับแต่เราเพิ่มรสชาติขึ้นมานิดนึง เป็นศรีราชา อันนี้ก็อย่างละช้อน เสร็จแล้วก็ปรุง
อืม
เราไม่ได้สั่งลูกชิ้นเลย
นี่ไง สั่งลูกชิ้นมาอีกสิ
อืม ดีอร่อย
อร่อย
นะครับเราเพิ่มคือต้องบอกว่า สองอย่างเนี้ย คือเคล็ดลับความอร่อยของที่นี่เลย เป็นสูตรลับเฉพาะทางร้าน
อืม
ปรุงปุ๊บชีวิตเปลี่ยน
ใช่
ต้องลอง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับส่งท้ายด้วย พี่วอสติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ Facebook อะไรครับ
ตอนนี้ก็ทางช่องเมกก็ไปครับทางช่องธรรมชาติก็ไปนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ
นี่นะครับแล้วก็เอาเขาเผื่อแฟนคลับอยากติดตาม Facebook อะไรครับ
Facebook นะครับก็
เออ IG อ่ะ IG
<laughs> IG นะครับ boss_soleng นะครับ
โอเคครับทุกคน
ทุกอย่างอยู่ในนั้นเลยนะครับเข้าไปดูอยากไปติดตามนู่นตามนี้ทุกอย่างอยู่ใน
ครับโอเคบ๊ายบาย